สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม DevilPetChanel นะครับ ก็ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าว่าทำไม กองทัพผมมันดูใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ของผม มันดูเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบ้าน นี่เลย ไม่ใช่สมิธ นี่เลยครับเหล็กเพียบประมาณ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน สงสัยใช่ไหมทำไมมันเยอะจัง ผมไม่ได้ไปฟาร์มนอกรอบแต่อย่างใดนะครับผม แต่จริงๆ อี พี นี้มันควรจะเป็น อี พี ที่ห้าแล้ว แต่ เกิดปัญหาที่ผมอัดคลิปนะครับผม คือ ผมอัดไปหนึ่งชั่วโมงกับอีกสามนาทีนะครับผม แล้ว คลิปแม่งเอาไอสัตว์นี่ ใครวะ ไอ้นกเวนเดี๋ยวเดี๋ยวขอสอยนกแป๊บ มาเข้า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 มา งัดแม่งเลยโดนปะวะ เชื่อช่างแม่งวิ่งหนีละ <laughs> ก็คลิปที่ผมอัดไปนะผม มันจะหนึ่งชั่วโมงสามนาทีนะครับผม แต่ ผมจำเป็นต้องเอาคลิปนั้นทิ้งนะครับผมเนื่องจาก คลิปแม่งดีเลย โคตรเยอะครับผมบอกเลย จึงทำให้คลิปเสียไปแล้วคลิปนั้นอ่ะชั่วโมงอ่ะ วันแห่ง การฟาร์มเลยอ่ะ วันฟาร์มแห่งชาติเลยอ่ะ เพราะ อี พี ที่ผมอัดไปแล้วที่แล้วนะผม ผม ได้ฟาร์มไปเยอะมากๆทั้งคริสตัล obsidian เหล็กโอ้โหเยอะมาก แต่ผมโคตรเสียดายเลยคลิปแม่งเสียนะผม มัน delay แบบนานมากๆครับผม delay ทั้งคลิปเลย ก็ ไม่เป็นไรช่างมันนะผมแค่คลิปเดียวก็ได้ของมาเพิ่มเยอะอยู่ ก็เดี๋ยว part นี้นะผมเราจะทำอะไรกันดีวะ เราจะไปจับไดโนเสาร์เพิ่มเติมนะวันนี้นะผมผมจะพาท่านผู้ชมนะผมไปจับ ทีเร็กซ์กันนะผมแต่ผมไม่รู้ว่าเราจะจับมันได้หรือเปล่า ทีเร็กซ์อยู่แดนหิมะนะผมเยอะมาก ไปไปดื่มน้ำก่อนหิวน้ำเลยตอนนี้ พาราซอบูวุ่นวายบ้านอีกแล้วอะเดี๋ยว เก็บแม่งเลยอุ้ยไม่ตายด้วย ค่าพลังโดน nerf หรือไงเนี่ย เดี๋ยวผมไป ต้องเอาของเพิ่มเติมครับผม เอ่อ สิ่งที่เอาก็ เราต้อง craft ลูกดอกยาสลบเพิ่มเออแล้วผมลืมบอกผม craft ไอ้ ไอ้ลูกดอกอันนี้มาเนาะแต่ว่าผม ผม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 โง่อะ <laughs> ผมคิดว่ามันใช้กับไอ้ ballista นะผมแต่จริงแล้วมันใช้กับ harpoon gun เนี่ย นี่ ขาดโพลิเมอร์ จริงแล้วมันใช้กับอันนี้นะไอ้ลูกดอกเนี้ยแต่ผมคิดว่ามัน ใช้กับ ballista ผมก็เลยเอา ballista นะผมไปไว้หลังคอยาว เพื่ออะไรอยู่เนี่ย โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผม แล้วก็ ผมได้ฟาร์มคอยาวจนเวลตันนะครับผม ได้เลือดห้าหมื่นเจ็ดโคตรเยอะ damage น้อยไปหน่อย ไม่เป็นไร เอามาเป็นสายแท้งอยู่แล้วนะ ไม่ได้เอากะเอามาเป็นแบบสายแบบโจมตี โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไป จับทีเล็กกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้อง craft ลูกดอกเพิ่ม ยี่สิบ ดอกไม่น่าพอ ทีเล็กค่าสลบมันน่าจะหลายพันอยู่ แล้วก็มันต้องมันใช้อะไรวะ ผมลืมวะ เดี๋ยวต้องไปดูข้างใน ก็เป็นหวัดอยู่นะผมขออภัยถ้ามีเสียงซื่อๆซัดๆลูกดอก ใช้ super rifle ซึ่งกูขาดอะไรวะ gunpowder อีกแล้ว เราจะ craft ได้กี่อันวะเนี่ย โอ้นี่ narcotic เพียบนะผมบอกเลย คอยาวนี่หวดทีนี่ได้โคตรเยอะนะหวดทีได้เป็นพัน โอ้นี่ไงครับเสร็จพอดีเลย ผมก็ลืมผมไม่ได้เข้ามาประมาณหลายวัน เพราะว่าคอมผมเกิดอาการจอฟ้า และผมก็ต้องรีเครื่อง แล้วกว่าจะโหลดไอเกมนี้เสร็จ ปัญหาทั้งนั้นเลยเกิดแต่ปัญหาเนี่ย ไปเลิกบ่นแล้วครับ ลูกดอกกันดีกว่า ได้ทั้งหมด สี่สิบ อันนะครับ เอามาให้หมด แล้วก็มีเนื้อแกะมาด้วยเนี่ย รอบัตตอน มัตตอน ไม่ใช่บัตตอน ไประหว่างรอเรามาทำอะไรดีวะ ไหน charcoal มี ได้บ้างปะ ได้มาแค่เนี้ย โอ้โห โคตรน้อยเลย ตู้พวกนี้ นิดหน่อย ได้โคตรน้อยเลย กูออกมาทำไมเนี่ย โอเคหมด แล้วก็ในตู้นี้ไม่มีอะไร นี่ก็มีคิตตันกับ obsidian อีกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็แบบอาจจะไปจับฉลามด้วยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้จับหรือเปล่า ถ้าผมไม่ลืมอะนะ เดี๋ยวผมเอาขวานมาเผื่ออันนึงดีกว่า เผื่อพังนะครับผม ก็มีที่ขีดสามเขา ซึ่ง ไม่ได้ใช้ บ้านเรายังไม่มีสามเขานี่หว่า เออผมลืมสังเกต งั้นเดี๋ยวจับเลยแล้วกันไอตัวข้างหน้าเนี่ย เวลสี่สิบสี่ด้วย เวลเยอะ สีเขียวมาเลยอะ โดน ค่าสลบขึ้นประมาณสองร้อยกว่าๆ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะ ปิดกล้องไปแล้วกัน เฮ้ย มันพุ่งแล้ว ใจเย็นลูกพี่ เดี๋ยวสั่งพาสซีฟกัน เดี๋ยวมันมา หวดสามเขาตาย ยิงขา อี อย่ายิงตรงหัวมัน หัวมันแข็ง เขาสลบขึ้นเท่าไหร่แล้ววะ อีกดอกเดียวน่าจะสลบ เอ้ย ไม่โดน อุตส่าห์ยิงเผื่อ วนรอบบ้านมามามา ยิงข้างตัวนี่ โคตรโหด เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอาหนีหนีหนี ซ้ำซ้ำด้วยหมัดซ้ำด้วยหมัดนี่ ต่อยสามเขาร่วงอะครับ อู้เลือดเจ็ดร้อยห้าสิบเลยเนี่ย เยอะเยอะเหมือนกัน กินเอาเบอร์รี่ม่วงเดี๋ยวเบอร์รี่มีแค่เนี้ยนะ เดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวไปเอาที่บอนโต้ก็ได้ แล้วก็ไดโนเสาร์นี่ไม่มีตัวไหนที่ได้ได้ตั้งชื่อเลยนะผม ผมไม่รู้จะตั้งว่าอะไร ผมก็คิดชื่อไม่ค่อยออกมีเก้าสิบเอามาก่อน เดี๋ยวไปหวดเพิ่มสักหน่อยดีกว่า โอ้ยเดินช้ามาก ฟาดนี่ทีเดียว ได้ห้าร้อยเอาแบ่งมาครึ่งนึงอะ ไปกลับไปหาเจ้าสามเขา อุ้ยเจ็บโอ้โห ไปไปโอ้โหตัวละครวิ่งอย่างช้าเลย ขึ้นไหมโอ้ขึ้นน้อยมากนะครับผมเลเวลค่อนข้างได้เยอะๆหน่อย ก็เดี๋ยวใส่เพิ่มครับผมเอาไปสักร้อยเก้าสิบเก้า น่าจะพอนะ แล้วก็เปิดมาก็จะมืดแล้วอ่ะ <laughs> คิดเอา ทำไงดีวะเนี่ย แล้วก็มี airdrop ลงตรงนู้นหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะไอ้นกนี่มันยังไม่ไม่ยังไม่จบเลยเหรอวะ เดี๋ยว มีอะไรสอยมันได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวเอาธนู มึงมึงโดนกู ไม่ตายไม่โดน โดนสักดอกดิวะ อุ้ยนิดนึง ฟิวนี่โดน มาแล้วเข้ามาแล้ว เอาหนีหนี อ้าวล่วงล่วง มึง เวนนี่ต่อยแม่งเลยลอย แล้วก็อันนี้ฟักทอง มาเอาหนังมาให้กูเลย โอ้โหตัวแค่นี้ได้หนังแปดสิบเลยเหรอ แล้วก็โอ้โหจ้ามืดแล้วอะไรวะเปิดคลิปไม่ทันไรแม่งมืด สามเขาตัวสีเขียวซะด้วย เดี๋ยวเรามาตั้งชื่อให้ไดโนเสาร์กันดีกว่า ไอตัวนี้ชื่ออะไรดีวะ เออช่างมันแล้วกัน ไอเคชื่ออะไรดี กูไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้จะตั้งว่าอะไรอะ ไอคอยาว ผมกะเอามาแท้งนะผมเผื่อเราต้องจับแบบตัวที่มันโหดๆดุๆนะครับผม กะเอามาเป็นสายแท้งแต่ดูจาก speed มันแล้วมันจะไปจับใครได้วะเนี่ย อ่ะตีเบอร์รี่มาก่อนแล้วกันระหว่างรอสามเขานะครับผม ฟาร์มเบอร์รี่ ได้เบอร์รี่ดำมาแบบเกือบสองพันนะ บ้านเราอยู่ใกล้ๆเมืองหิมะนะผมจะเดินทางก็ค่อนข้างที่จะง่าย ล่วง ลงก่อนไม่ทันด้วยนะเมื่อกี้ ได้ยัง อุ้ยเจ็บอีก โอ้สามสิบเอง งั้นช่างเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแล้วกัน คาโน่ไปดีกว่าเพราะว่าวิ่งเร็วอยู่เหมือนกัน นี่ไล่กัดให้หมด คาโน่เราก็ยังเวลไม่ตันนะผม ได้เลือดมาหมื่นหนึ่ง damage สองพันแปด เดี๋ยวขอลูกดอกหน่อย แล้วก็เนื้อน่อง เฮ้ยฟักทอง มาอีกแล้ว ไปหิวข้าวนี่มาลืมดู เอาไปสิบอันพอ โหแล้วกูจะออกเดินทางก็ไม่ได้เตรียมอาหารด้วย ลิทโทตัวสีแดงมาเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวลืมลูกดอก เดี๋ยวไปเอาลูกดอกกัน ไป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 วิ่ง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  หรือกูจะเอาหมาป่าไปดีวะ หมาป่าจะวิ่งเร็วกว่าคาโน่นะ เฮ้ยอะไรวะอ๋อลาฟ งั้นเดี๋ยวผมเอาหมาป่าไปดีกว่าเดี๋ยวผมดูค่าพลังก่อนตัวไหนมันดีกว่ากันวะ คาโน่เลือดหมื่น damage สองพันแปด เช็คไอหมาป่าก่อนไอตัวนี้ดิเวลเยอะมากเลยเวลเป็นร้อยเลยนะผม เวลเยอะสุดในบ้านอะ โอ้ตัวนี้ดุกว่าดิงั้นเอาตัวนี้ไป อุ้ยชิบหายมืด มืดอีกแล้วไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปรับแกมมาให้มันมืดเกินนะครับผมสามโอเค ไป เดี๋ยวเข้าไปเอา ลูกกระสุน ไหนได้หรือยัง ได้แล้วได้สี่สิบสี่อันนะผม โคตรเยอะ มันขาดอะไรวะเหมือนจะขาดเหล็กหรือเปล่าเนี่ย ดูแล้วน่าจะใช่นะเนี่ย เหล็กเผาได้เพิ่มไหมเนี่ยโอ้ได้หกสิบกว่า สองเตาก็สองร้อยสามสิบ เยอะเดี๋ยวใส่เพิ่ม จริงไหมขาดเหล็กจริงไหมเอาไม่ใช่ดีกว่า ขาด narcotic โอ้โหแล้วกูก็ไปสาอุตส่าห์ไปเอามา วันนี้ก็จะค่อนข้างแหลกหน่อยนะครับผมเพราะคอมร้อนมาก ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวนะ narcotic อันไหนวะ นี่ เหลืออยู่แปดสิบเอ้ยเก้าสิบกว่าเดี๋ยวเราค้าไปเยอะๆ ไปใส่เพิ่ม เอามาเพิ่มนะผมได้อีกสามสิบ สี่สิบโอ้โหได้เยอะเลยว่ะ น่าจะขาด narcotic เหมือนเดิม เดี๋ยวเราคราฟทิ้งไว้หน่อยได้ไหม มีเนื้อไหม เดี๋ยวผมปรับเป็นอันสอดอยู่ป่ะ โคตรแหลกเลยว่ะวันนี้ เดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกแป๊บหนึ่งเลย ปิด High Motion คอมร้อนมากวันนี้ก็เลย แหลกๆหน่อยโอเคลื่นขึ้นนิดนึง ก็เนื้อน่องแยกมา กลัวมาทำอย่างนี้นี่แหละ มี shadow steak ด้วยกินดิเปล่าวะ shadow steak นี่จะช่วยทำให้สว่างขึ้นนะผมถ้าเรากินเข้าไป ไอ้หมวก แยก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 ออกมาสักหกสิบ เดี๋ยวตัดไปตอนแยกเสร็จเลย เสียเวลา โอเค ผมแยกเสร็จเรียบร้อยละ ก็แยกมาหนึ่งร้อยอันนะครับผม เพราะแป๊บเดียวจะเน่าแล้ว มาดูหน่อยได้ได้หรือยังไออันนี้ ลูกดอกได้แล้ว ได้มาเก้าสิบเอ็ด โอเค ทีนี้เดี๋ยวรอเนื้อมันเน่า นิดเดียวนี่จะเน่าแล้วเนี่ย เหลืออีกประมาณห้าวิ อ่ะ รอ มันต้องตัด ห้าวิจะตัดเพื่ออะไร รอพรามมิดฟีด อ่านผิดไหม เมื่อกี้อ่านผิดไหม เดี๋ยวมาย่างเนื้อก่อน เอาเนื้อแกะดีกว่า เนื้อแกะนี่อร่อย เอาไว้จับไดโนเสาร์ดีด้วย เนื้อแกะ แล้วก็ไม้ใส่เข้าไป เผาเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อน โอเค ทีนี้เนื้อเน่าหรือยัง โอ้ นี่ไงเป็นร้อย แนะนำสำหรับใครที่อยากจะได้เนื้อเน่าไวๆ เอาเนื้อเนี่ย เนื้อน่องอะ prime meat นะผม เอามาแยก เดี๋ยว narcotic อันไหนวะ เออ ถูกแล้วนี่หว่า เดี๋ยวใส่เนื้อเน่าไปก่อน โอเคครับ ได้แล้ว narcoberry นี่บอกได้เลยได้เลยว่าเหลือเฟือ แล้วก็มี airdrop มาลงเดี๋ยว โอ้ เอาสว่างบ้านเลย เดี๋ยวไปเช็คของก่อน ถ้าของไม่ดีเราจะไม่เก็บนะผม เราจะให้แสงสว่างมันส่อง ไหนมาดูหน่อยดิ อุ้ยแสบตากันเลยทีเดียว โอ้ใช้ได้ เอาเตียง เอา standing เอาแคมป์ไฟ เอาเนี่ย spark powder เนื้อที่เก็บน้ำ storage box โอเค แค่นี้แหละ เรียกได้ว่าเอามาหมดเลยนะครับผม เอาเหลือไว้แค่สี่อย่าง แล้วก็เราก็ไม่ต้องให้มันหายนะครับผม ให้มันส่องสว่างในแถวบ้านเราเนี่ยแหละ โอ้หมอกลงด้วยนี่ว่ะ ฝนตกไม่พอหมอกลงอีก ไอ้บ้า เออ กูมาถูกที่ไหมเนี่ย กูมาผิดทีเดียวนิดนึง ต้องมาตรงนี้ดิ เริ่มมึนๆนะผม ไหนมาเช็คสิ ได้ยัง โอ้โห อีกนานเลย ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันตอนเช้าดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ทัศนียภาพมองแทบไม่เห็นเลยนะผม ขนาดปรับแกมมาแล้ว เพราะหมอกมันลงด้วย ฝนตกอีก แล้วแถมมืดด้วย ซวยจริงๆนะผม โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันตอนที่ฟ้าสว่างกันเลยครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ท้องฟ้านะผม สว่างไสว โห รอโคตรนาน มาดูเนื้อดิ เนื้อไก่ เอ้ย ไม่ใช่เนื้อไก่ <laughs> พูดผิด เนื้อแกะได้หกอัน แต่หกอันเนี่ยกินแค่สองอันนี่ก็เกือบเต็มแล้วนะ เอามาแทนในเนื้อนี้เลยกัน อันนี้ก็กินไปให้หมดเลย โอเค ใส่เพิ่มได้ไหม ย่างเพิ่มด้วยสัก ไปแยกแยกเพิ่ม สักสิบแปดอันเข้าไป โอเคเรียบร้อยเอาเตียงวางเพิ่มดีไหมเนี่ยเอาเก็บไว้ดีกว่า เผื่อฉุกเฉินนะผมตาย แคมป์ไฟมีอ่ะวางเพิ่มเลยแล้วกัน โอเค มาวางเพิ่มแล้วก็ย่างเพิ่มแม่งซะเลย ย่างอะไรดี เอาเป็นเนื้อพรามปลาแล้วกัน โอเค เฮ้ยเฮ้ยไฟดับ แล้วก็นี่เอาเป็นเนื้อพรามธรรมดา สักสี่สิบอัน เก็บไว้จะได้มีอาหารกิน <laughs> แล้วก็ไม้หมด แทสก็จะหมดเดี๋ยวฟาร์ม ต้องฟาร์มอีกแล้ว ก็คลิปนี้นะผมอาจจะไม่ยาวมากอาจจะสักสิบยี่สิบเอ้ยยี่สิบสามสิบนาทีนี่แหละ ผมกลัว คลิปมันจะ delay นะผมเดี๋ยวจะสีคลิปเสียคลิปสีคลิปอะไรเลยวะ เอามาแยกใส่เข้าไป โอเคเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นเดี๋ยวเราไปจับทีเร็กกันเลยครับผม ไป วิ่งค่อนข้างเร็วไอไอแรปเตอร์ขวางทาง อุ้ย ตัวหนักนี่ว่ะหมาตัวหนักเดี๋ยว ผมลงไปเก็บของกัน ถึงว่าทำไมวิ่งช้าปกติวิ่งเร็วกว่านี้ storage box เก็บหินมาได้ไงวะเมื่อกี้ เดี๋ยวปรับเป็น unsort เอ้ย weight ผู้ผิด มันอยู่ไหนวะอันล่าง ไอ้คิดตันหนักอยู่โอเคก็เอาแค่นี้พอละ อ่ะประมาณนี้น่าจะหมาน่าจะเร็วละ ไป โอเคพอได้ มันหนักที่หมาด้วยนี่หว่าเนี่ยเนื้อเพียบเลย นี่ไง เนื้อเต็มไปหมด นี่มาอีกแล้ว ไอ้หัวฟักทอง ไป โอ้โหวิ่ง น่าจะนานนะผมกว่าจะถึงงั้นอาจจะต้องตัดอีกรอบนึงนะโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแดนหิมะเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ว่า แม่งไม่เจอทีเล็กว่ะแต่ผมเจอเสือตัวนี้น่าสนใจมาก เลเวล หนึ่งร้อยเลยนะ ค่าพลังดีด้วยงั้นเดี๋ยวเราจะจับเสือไปก่อนตัวแรกอ้าวยิง หมาเราจะแทงได้หรือเปล่า เอาไปอีกดอกนึง ยิงยิงวิ่งวิ่งแล้วกัน นี่ไม่โดน <laughs> ไอเวน มาเข้ามาเข้ามายิงโดน แล้วก็วิ่งหนี ควบคุมง่ายอยู่หมาตัวนี้ ยิงอัดเข้าไป มึงไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยหันไม่ถึง หันไปอีกรอบ ยิงหมาเราก็แทงได้ดีกว่า งั้นให้หมาเราแทงเลยยิง ก็ลดไม่เยอะมากนะผมแต่ก็ลดอยู่ แต่ไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกัดปิวอ่ะ ยิงอัดกระบาลนี่ ทีเล็กน่าจะค่าสลบประมาณ สามสี่พัน เอ้ยแรปเตอร์มาไงวะ เทคแรปเตอร์ด้วย อยากโดนจับอีกสักตัวไหมล่ะ อัดกระบาลแม่งเลยที เอาไอเสือไอเสือหาย แรปเตอร์มาเข้ามาจับแม่งสองเลยเนี่ย เอาไฮยีน่ามาไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใจเย็นเดพี่ ไฮยีน่าเหรอ เอาไอเสือ ไอเสือหายว่ะ เดี๋ยวเจ้าไปไหนเนี่ย เว้ยแล้วครับเสือหายครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมเจอทีเล็กแล้วอยู่ๆมันก็ spawn มาหาผมนะครับผม แล้วเหมือนมันกำลังกัดเสือของผมอยู่ด้วย ใช่ไหมใช่ครับผมชัดเจน แล้วค่าสลบมันสองพันเฮ้ยคำรามคำราม ของงามสอยกระบาลไป ไปวิ่งวิ่งวิ่ง ตัวนี้น่าจะชิวๆนะมันวิ่งช้า เดี๋ยว up speed เฮ้ยมึงอย่าเล่นท่าเยอะดิ มันมาแล้วเอื้อโดนนั่นไง เดี๋ยวเรายิงทีเล็กให้สลบก่อนเอาแรปเตอร์มาด้วยอ้าวกูได้สามเลยงานนี้ มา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  มา reload ก่อนโอเคแรปเตอร์มันกำลังตีกันอยู่นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวยิงให้สลบ ไม่โดน เฮ้ยมันมาแล้วยิงปากแม่งเลยนี่ เสือกูอยู่ไหนเนี่ยอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวค่อยไปตามหานะผม เราว่ากันเรื่องทีเล็กก่อน มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาอยู่ไหนยิง reload นานไว้ปืน แต่ค่าสลบดี มายิงได้เรื่อยๆ เหลือเฟือครับเจ็ดสิบกว่า นี่ขึ้นทีละสองร้อยเป็นไงอุ้ยคำราม คำรามเหรอยิงโดนโดน เฮ้ยไปเล่นแรปเตอร์อีกแล้ว ยิงแรปเตอร์ก่อน เอาโดนตีทีเล็กด้วย ยิงไปอีกนัดแล้วก็วิ่ง ทีเล็ก damage แรงอยู่นะอย่าไปเข้าใกล้มาก วิ่ง มามาไอ้แรปเตอร์มันก็ไล่กัดจังเลย นี่ยิงแม่งเลย หลับเปล่า ทีเล็กไปไหน นี่เข้าหัวมันจะมันจะหลับแล้วอีกนัดนึงเอาวืดอีก ปิดกล้องแม่งเลยรำคาญ หยุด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 เออหลับไป โอเคเป้าหมายต่อไปแรปเตอร์ ขอเวลาหาแป๊บนะครับ โอเคงั้นช่างมันก่อนเดี๋ยวผมจะจับทีเล็กก่อนแล้วกัน จัดไปผมมีเนื้อแกะอยู่ เดี๋ยวใส่ให้มันไป สามสิบเลย น่าจะกินเยอะอยู่ ตัวนี้มันขี้หิว รอ prime meat รอ mutton โอเคไอ้ยกูกดผิดไปกด stop อีก ไอตัวนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาจับ ใน อี พี หน้าแล้วกัน ไอตัวนี้นี่ว่าไงเนี่ย โอเค แล้วอะโอเคงั้นเดี๋ยว ค่อยกลับมาเจอกันนะผมตอนที่ทีเล็กมันใกล้ได้เลยแล้วกันนะผมเพราะว่าไอตัวนี้น่าจะนานอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตามหาไอพวก เสือกับเทคแรปเตอร์ด้วย โอเค ไป โอเคครับผมตอนนี้ทีเล็กก็ใกล้จะได้แล้วนะครับผม เพราะว่าในนี้มันเขียนว่าถ้าใช้เนื้อแกะมันจะใช้แค่สองอัน แล้วก็แรปเตอร์ครับผม ผมยิงมันไปตรงนู้นนะผม ผมยิงมันสลบแล้ว อ้าว ไอเสือ เอาคนละตัวดีกว่า เดี๋ยวมึงก็ตายไปซะ แต่เสือเลเวลร้อยผมนะครับผมมันหายไปไหนวะ ที่รู้ๆครับผมแรปเตอร์ ผมมายิงมันสลบอยู่ตรงนี้ นี่ แต่วิ่งซะเนียน โดนยิงหลับ อ่ะ จับไปซะด้วยเลย เอาเนื้อให้มัน โอ้ อันเดียวได้อ่ะ เอาอะไรไปกินดิ อ่ะ เอาเนื้อไป ใช้ที่ขี่ด้วย เดี๋ยวเอาไปกลับทีเดียวเลย เรือเรือค่อยขนกลับดีวะ เดี๋ยวเราทยอยจับกันก่อนแล้วกัน กัดต้นไม้ไปให้หมด เดี๋ยวผมตามหาเสือกันแป๊บนึงมันไปหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้ทีเล็กมาอีกแล้ว ไอ้ตัวเดิมปะวะ ไอ้ตัวนี้ผมเก็บไว้ดีกว่าเพราะว่า เลเวลมันดีอยู่นะ เดี๋ยวผมเก็บมันไว้ กูจะยังไม่ฆ่ามึง อู้เวลเก้าสิบเลยเหรอ โอ้ยเป็นแก๊งเลยเว้ย ตัวไหนวะ ไม่มีสักตัวเลยเหรอ โอ้โห นี่ตายซะ ตายซะให้หมดพวกมึง ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ ตายไปซะ ถ้าใช่มันจะ เอาเฮ้ย ไอ้ทีเล็ก เดี๋ยวมันตื่นนะ หรือมันมาวุ่นวายวะ น่าจะมาวุ่นวายมากกว่า ทีเล็กได้แล้ว เดี๋ยวผมลากไอ้ตัวนี้ออกมาก่อน มาออกมา หรือกูจะฆ่ามันเลยดีวะ ผมฆ่ามันเลยดีกว่า มึงตาย ตาย ตาย อีเรียบร้อย โอเค โอเคครับผม part นี้ก็เราได้ทีเล็กมานะผมก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันใน part หน้าดีกว่าครับผม เดี๋ยว part หน้าผมจะพาเจ้าทีเล็กตัวนี้ไปเล่นกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย สวัสดีครับ